เสียง loop กลอง 6 วิที่รู้จักกันในชื่อ The Amen Break เสียง sample กลองที่ถูกศิลปินและโปรดิวเซอร์หยิบไปใช้ไม่ต่ำกว่า 2,000 เพลง เรื่องมันเริ่มมาง่ายๆเลยครับในยุค 60 มีวงดนตรี Funk and Soul วงหนึ่งที่ชื่อ The Winston พวกเขาปล่อยเพลงที่ชื่อว่า Amen Brother ออกมา เป็นเพลงหน้าบีที่แทบจะไม่มีใครสนใจ แต่กลางเพลงนั้นเครื่องดนตรีทุกชิ้นหยุดนิ่ง เหลือแค่โซโล่กลองสดๆ ดิบๆ ของมือกลองที่ชื่อว่า GC Coleman โซโล่แค่ 6 วิแล้วก็จบไป ใครจะไปคิดว่าไอ้ 6 วิที่ถูกโลกลืม มันคือของโคตรดีที่รอวันถูกค้นพบ แต่ยังว่าล่ะครับ ของดีไปอยู่ผิดที่ผิดทางก็ไม่มีความหมาย ถ้าไม่มีคนเห็นค่า เพลงนี้มันได้หายไปตามกาลเวลา จน 20 ปีต่อมาในยุค 80 ยุคที่ฮิปฮอปกำลังเริ่มมีแนวทางเป็นของตัวเอง ดีเจในตอนนั้นมักจะไปขุดหาแผ่นเสียงเก่าๆ ที่มี sample เจ๋งๆ เอาไว้เปิดตามงานปาร์ตี้ฮิปฮอป แต่พวกเขาจะไม่ค่อยบอกกันนะครับว่าเพลงที่เปิดอยู่เนี่ยคือเพลงอะไร เพราะกลัวว่าดีเจคู่แข่งจะรู้และเอามาเปิดซ้ำกัน พอซ้ำกันเยอะๆ ก็ต้องไปไล่ฟังแผ่นเสียงใหม่อีก กว่าจะเจอที่มันโดนใจก็นานอีก เสียเวลาอีก ดีเจแต่ละคนก็เลยกักกันไปกักกันมา แต่ดีเจที่ชื่อ Breakbeat Lou แกคิดต่างนะครับ แกคิดว่าเฮ้ยของดีก็ต้องแบ่งปันกันดีวะ แกเลยทำโปรเจกต์ที่เปลี่ยนโลกนะครับ ด้วยการรวบรวมสุดยอดเบรกหายาก มาอัดรวมกันไว้ในอัลบั้มซีรีส์ที่ชื่อว่า Ultimate Breaks and Beat หรือ UBB และ UBB เนี่ยแหละครับคือผู้แพร่เชื้อตัวจริง มันคือคัมภีร์ไบเบิลที่ทำให้โปรดิวเซอร์ทั่วโลกตั้งแต่Dr. Dre ยันดีเจพรีเมียร์เข้าถึงอาวุธลับได้โดยไม่ต้องเสียเวลาไปขุดเอง และ loop กลอง 6 วิในตำนานก็รวมอยู่ในนั้นด้วย และถ้าพูดถึงเพลงแรปเพลงแรก ๆ ที่หยิบกลองนี้ไปใช้ ก็คือ NWA ในเพลง Straight Outta Compton และเพลงนี้มันก็เลยทำให้กลอง 6 วินี้มันเริ่มดังระเบิดไปทั่วโลก แต่มันไม่ได้หยุดแค่เพลงแรปเท่านั้นนะครับ แซมกลองนี้มันแทบจะกระโดดไปทุกแนวเพลงเลย เพราะจังหวะของมันมี groove มีความโยกแบบดิบๆ แบบคนตีจริง ๆ ที่โคตรจะมีชีวิตชีวา แล้วพอเอาไปวน loop มันก็เลยสร้างพลังที่ไม่รู้จบ แล้วมันก็ยังมีความยืดหยุ่นมากๆนะครับ ถ้าใช้แบบช้าๆ มันจะได้ feel ฮิปฮอปแบบเท่ๆ แต่พอเร่ง speed มันก็กลายเป็นกลองที่โคตรบ้าคลั่ง ส่วนตอนนี้เราก็มีเสื้อประจำช่องของพวกเราแล้วนะครับ เสื้อตัวนี้มันเป็นสัญลักษณ์ที่บอกว่าเราอินในเรื่องเดียวกัน ชอบในฮิปฮอปและ street culture เหมือนกัน
Check 1 2.